Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งวดนี้รวย Channel ส่องเลขหางประทัด พิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่วัดเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี จัดพิธีบวงสรวงเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศไทย มีความสูง สองเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งตัวองค์สร้างด้วยทองสำริดโบราณ ใบหน้าปิดด้วยทองคำแท้ น้ำหนักกว่า สาม บาท ตั้งอยู่หน้าเรือนไทยพิพิธภัณฑ์วัดเดิมบาง คงคาราม โดยมีพระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ พร้อมด้วยพระครูสุวรรณปุญญารักษ์ เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง เจ้าคณะตำบลเดิมบาง เป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย ซึ่งในพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ ได้มีประชาชนร่วมกันจองเป็นเจ้าภาพในการนำอาหารและผลไม้มาร่วมในพิธีถึง หนึ่งร้อยห้า เจ้าภาพ และยังมีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มาร่วมงานกว่า สามร้อย คนซึ่งหลังจากที่พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ พร้อมด้วยพระครูสุวรรณปุญญารักษ์ เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง คณะตำบลเดิมบาง ได้ทำการเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณทองคำ ก็มีการจุดประทัดถวายจำนวน หนึ่งหมื่น นัด หลังเสร็จพิธีบวงสรวงประชาชนที่มาร่วมในพิธีนำดอกกุหลาบสีแดง ธูป เทียน สักการะกราบไหว้ ขอพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณ ขณะที่ประชาชนและชาวบ้านที่มาร่วมพิธี ต่างพากันแห่มุงดูหางเลขประทัด เพื่อนำเลขไปเสี่ยงโชคกัน สำหรับเลขหางประทัดท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ หมายเลข ห้าหนึ่งแปด เก้าสอง นอกจากนี้ยังมีรูปก้านธูปที่ชาวบ้านนำมาจุดและนำไปเสี่ยงโชค ด้านพระครูบาวชิรินทร์เปิดเผยว่าหลังจากพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณแล้วได้นิมิตฝันว่าได้ยินเสียงดังขึ้นใบหน้าฉันเป็นทองคำนะ จึงเป็นเหตุให้สร้างท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนี้ขึ้นมา ตามความประสงค์ของท่านที่มาเข้าฝันเพื่อเป็นสุภนิมิตมงคลสำหรับท้าวเวสสุวรรณหน้ากากทองคำถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่วัดเดิมบาง บริเวณหน้าเรือนไทยพิพิธภัณฑ์วัดเดิมบาง คงคาราม ซึ่งผู้ที่มากราบไหว้ขอพรจะนำธูปเก้าดอก ดอกไม้สีแดง น้ำแดงมากราบไหว้ขอพร เมื่อสำลิดผลก็จะนำข้าวสารน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม มามาแก้บนเป็นเลขคู่ เช่น สองถุง สี่ถุง หรือ หกถุง เป็นต้นนอกจากนี้ชาวบ้านยังเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำจะบันดาลให้มีโชคลาภ หน้าที่การงาน เมตตามหานิยมให้กับผู้ที่มากราบไหว้บูชา ประสบความสำเร็จตามที่ขอพร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวี หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องงวดนี้รวย Channel และทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.